สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้อยู่ในพระคัมภีร์สุภาษิตบท22ข้อที่4นะครับผมให้หัวข้อในวันนี้ว่าบำเหน็จของความถ่อมใจนะครับในพระคัมภีร์1971ได้กล่าวไว้ว่าบำเหน็จของความถ่อมใจและความยำเกรงพระเจ้าคือความมั่งคั่งเกียรติและชีวิต ถ้าเราอ่านจากพระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยนะครับจะมีคำว่าบำเหน็จแต่ในพระคัมภีร์ภาษาเดิมไม่มีคำว่าบำเหน็จนะครับมีแค่คำว่าผลนะฮะแต่ว่าเชื่อว่าคนที่แปลภาษาไทยเขามั่นใจเลยครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นของความถ่อมใจคือพรเขาก็เลยให้คำว่าบำเหน็จเข้าไปนะครับแต่มันเป็นผลครับแน่นอนว่าสิ่งที่ เราทำตามสิ่งที่พระคัมภีร์บอกต้องมีผลที่ดีแน่จึงกลายเป็นบำเหน็จของเขาคำว่าถ่อมใจนะครับภาษาเดิมว่าอาณาเนี่ยนะครับใน ปฐมกาลบท16ข้อ9ได้เป็นภาพของนางฮากาที่ทูตสวรรค์เนี่ยนะครับได้บอกว่าให้กลับไปหานายหญิงและยอมอยู่ใต้ บังคับของนางซึ่งคำคำนี้นั้นทำให้เราเข้าใจภาพที่เห็นว่ามันเป็นความ ยอมถ่อมใจยอมอยู่ใต้บังคับนะฮะถึงแม้ว่าจะบางครั้งอาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีก็ตามแต่ถ้าเรามีท่าทีถูกต้องแบบนั้นเนี่ยนะครับก็จะนำพรมาอย่างชุดตัวเอง ในพระคัมภีร์เสปัญญาบทที่2ข้อ3บอกว่าทุกคนที่ถ่อมใจในแผ่นดินคือผู้ที่ทำตามบัญชาของพระองค์นะฮะ ในพระคัมภีร์ภาษาไทยได้บอกว่าคนที่ถ่อมใจคือคนที่กระทำตามบัญชาของพระเจ้าดังนั้นเองเมื่อเราเอาจากพระคัมภีร์ในตอนนี้มารวมกันคนถ่อมใจ หมายถึงไม่ใช่คนอ่อนแอนะครับคนถ่อมใจหมายถึงคนที่ยอมอยู่ภายใต้พระบัญชาของพระเจ้า และกระทำตามสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์ แม้จะบางครั้งรู้สึกลำบากใจก็ตาม นะครับในคำว่ายำเกรงในตอนนี้นะฮะคนที่ถ่อมใจและคนยำเกรงคนยำเกรงในภาษาเดิมใช้คำว่ายาเรยาเรหมายถึงความกลัว การยกย่องและการแสดงออกซึ่ง ศีลธรรมที่ดีถูกต้องนะครับดังนั้นเองผลของการยอมกระทำตามพระทัยของพระเจ้าอยู่ใต้บัญชาของพระองค์แม้ว่าจะรู้สึกลำบากใจด้วยการให้เกียรติด้วยการกระทำอย่างถูกต้องเนี่ยนะครับผลคืออะไรครับความมั่งคั่งเกียรติและชีวิต ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์ในพระคัมภีร์มาระโกบท10ข้อ30เราก็รู้ว่าในโลกนี้พระเจ้าก็จะตอบแทนอวยพร บ้านพี่น้องชายหญิงมารดาเรือนไร่นาและถูกการข่มเหงด้วยนะครับและสุดท้ายได้ชีวิตนิรันดร์ดังนั้นเองสิ่งที่พระคัมภีร์กำลังบอกคำว่าความมั่งคั่งเกียรติในโลกนี้เราก็ได้ นะฮะความมั่งคั่งเนี่ยนะครับและเกียรติในโลกนี้มี2พวกครับ ที่ สวนกันทางฟ้ากับดิน พวกหนึ่งก็คือการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องนะไปตามขั้นตอนนะแน่นอนคนที่ทำตามคำของพระเจ้าจะไปตามขั้นตอนเหมือนใครครับเหมือนกับดาเนียลฮานันยามิชัยฮาซาลยาเพื่อนๆของดาเนียลไปตามขั้นตอนพระเจ้าอวยพรครับไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีอุปสรรคขัดขวางนะครับแต่พวกเขาไปจนถึงจุดที่พระเจ้าอวยพรมากจนได้กลายเป็นรองของกษัตริย์เลยก็ว่าได้นะครับถือว่าคนที่เป็นคนที่ได้รับเกียรติสูงสุดขนาดนั้น แต่ขณะเดียวกันเราต้องยอมรับนะครับในพระคัมภีร์พูดถึงคริสตจักรชาวลาวดีเซีย ลาวดีเซียบอกว่าตัวเองนั้นเป็นคนมั่งมีและทรัพย์สมบัติมากแต่พระคัมภีร์บอกว่าพวกเจ้าบอก เป็นคนขัดสนตาบอดแล้วก็เปลือยกายเพราะอะไรครับเพราะพวกเขาไม่ได้ถ่อมใจกับพระเจ้าเขามีวิถีของเขาในแค่ในโลกนี้เท่านั้นเองสำหรับพระเจ้าคนที่ถ่อมใจยำเกรงไปกับพระเจ้าเนี่ยนะครับผลที่เกิดขึ้นคืออะไร นะก็คือ พระพรในโลกนี้ความมั่งคั่งเกียรติพระเจ้าก็จะประทานให้แต่ถ้าไม่ได้ในโลกนี้อย่างน้อยครับชีวิตนิรันดร์ที่พระเจ้าประทานให้และบำเหน็จในการติดตามพระเจ้าในอนาคตเราได้รับแน่นอน มีคนพูดไว้นะฮะบอกว่า หากปราศจากมรดกในฟ้าสวรรค์ที่อยู่นิรันดร์เงินทองที่หามาได้ก็เหมือนโลหะที่กำลังขึ้นสนิมและหายไปในที่สุดหากไม่มีเกียรติยศนิรันดร์เกียรติยศของโลกนี้ก็เหมือนดอกไม้ในทุ่งนาที่ประดับประดาเพียงชั่วคราวหมดเวลาก็มีดอกไม้ดอกอื่นขึ้นมาปกคลุมแทนหากปราศจากชีวิตหลังความตาย